ถ้าเราเลิกกันน่ะ บีจะจะเดทใหม่ไหม
ปริญงานเข้าเจอคำถามวัดใจจากคิมเบอร์ลี่ถึงกับไปไม่เป็น ทำเอาหลายคนทั้งขำทั้งเอ็นดูเมื่อพระเอกหนุ่มหมาก ปริญต้องเจอกับคำถามสุดหินจากภรรยาคนสวยคิมเบอร์ลี่ที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยถึงกับไปไม่เป็นเลยล่ะค่ะ โดยในคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ออกมาคิมเบอร์ลี่นั้นได้ถามหมากว่า ถ้าเราเลิกกันบีจะเดทใหม่ไหม ซึ่งหนุ่มหมากนั้นก็ตอบกลับอย่างจริงใจว่า เขาไม่ได้คิดอะแต่ไม่ทันไรคิมเบอร์ลี่นั้นรีบสวนกลับว่าไม่ได้คิดแปลว่าคิด เดทหรือไม่เดท ซึ่งก็ทำเอาหนุ่มหมากเนี่ยถึงกับส่ายหัวก่อนที่จะตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าไม่ แต่ดูเหมือนว่าภรรยานั้นยังไม่จบ ถามต่อทันทีแล้วทำไมเราต้องเลิกกันน่ะ จนหมากนั้นถึงกับอุทานอย่างหมดหวังว่า อ้าวชิป
ไม่ได้คิดอ่ะ
ไม่ได้คิดก็แปลว่าคิด เดทหรือไม่เดท หืม
ไม่
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนๆนั้นต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นอาทิ ไม่กล้าเลื่อนผ่านเลยค่ะ กลัวพี่หมากขอความช่วยเหลือ ชีวิตคู่สงบสุขมากเกินไปใช่ไหมคิมมี่ อยู่ๆพี่หมากก็กลายเป็นผู้ประสบภัย ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้คิดก็แปลว่าคิด ฮ่าฮ่า มวยสุดๆ สงสารพี่หมากตอบก็โดน ไม่ตอบก็โดน ฮ่าฮ่า เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ